โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ.เป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชน ที่รัฐบาลมุ่งแก้ไขให้หมดสิ้นไป โดยคณะรัฐมนตรีมีมติให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการโครงการกขคจ.และให้กรมการพัฒนาชุมชนเป็นภาคส่วนหนึ่งที่ร่วมดำเนินการเพื่อขจัดความยากจน ซึ่งในการสนับสนุนเงินทุนมี 2 ระยะ ได้แก่ ระยะที่ 1 ระหว่างปี 2536 ถึง 2539 และระยะที่ 2 ระหว่างปี 2541 ถึง 2544 เพื่อสนับสนุนเงินทุนในระดับหมู่บ้านสำหรับให้ครัวเรือนเป้าหมาย ได้ยืมไปประกอบอาชีพโดยไม่มีดอกเบี้ย และมอบอำนาจให้คณะกรรมการบริหารเงินทุน กขคจ.ประจำหมู่บ้าน รับผิดชอบบริหารจัดการเงินทุน บริหารงานภายใต้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการบริหารและการใช้จ่ายเงินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน พุทธศักราช 2553 สนับสนุนเงินทุนหมู่บ้าน บริหารงานภายใต้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการบริหารและการใช้จ่ายเงินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน พุทธศักราช 2553 สนับสนุนเงินทุนหมู่บ้านละ 280,000 บาท โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ.บ้านหนองยายหมาด หมู่ที่ 9 ตำบลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี ได้รับเงินสนับสนุนงบประมาณตามโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน เมื่อปีพุทธศักราช 2544 จำนวนเงิน 280,000 บาท โดยพิจารณาจากหมู่บ้านที่มีครัวเรือนตกเกณฑ์รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี ข้อ 22 จากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปท.มีคณะกรรมการบริหารกองทุนจำนวน 7 คน และมีหน่วยงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเกาะจันทร์ให้การส่งเสริม ติดตาม สนับสนุนการบริหารงานกองทุน ปัจจุบันมีครัวเรือนเป้าหมายตามโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนจำนวน 55 คน โดยมีนายธนกร รื่นรมวารี เป็นประธานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน
กระทรวงมหาดไทยอนุมัติโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจ เพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายนะคะได้นำเงินไปประกอบอาชีพโดยไม่มีดอกเบี้ยและมอบอำนาจให้คณะกรรมการกองทุนกขคจระดับหมู่บ้านนำเงินไปบริหารจัดการค่ะอำเภอเกาะจันทร์มีโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจจำนวน 6 หมู่บ้าน ซึ่งบ้านหนองยายหมาดเป็นหมู่บ้านที่เป็นต้นแบบในการทำโครงการนี้นะคะ ซึ่งมีการบริหารจัดการที่ดี ครัวเรือนมีการใช้เงินยืมอย่างตรงกำหนด แล้วก็คณะกรรมการมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบค่ะ
ในการคัดเลือกครัวเรือนเป้าหมายเราคัดเลือกครัวเรือนยากจน ที่ตกเกณฑ์จปฐ.ซึ่งบ้านหนองหมาดไม่มีผู้ตกเกณฑ์จปฐ.เราจึงใช้เวทีประชาคมแล้วก็เรียมระดับความยากจนแล้วก็ให้ยืมเงิน ครัวเรือนเป้าหมายที่สามารถยืมเงินได้อุตสาหกรรมในครัวเรือน 2. ค้าขาย 3. ช่าง 4. เกษตรกรรม 5. ที่คณะกรรมการกขคจ.ยินยอม
กรรมการกขคจ เรื่องโครงการการกู้ยืมเงินบัญชีครัวเรือนนะครับคือสีม่วงนะครับต่อไปก็จะเป็นสีเขียวนะครับบัญชี คุมเงินฝากของ สมาชิก เงินยืมนะครับเล่มที่3ก็จะเป็นบัญชีสีเหลืองนะครับจะเป็นบัญชีคุมลูกหนี้
วัฒนาเนตรจุ้ยได้ยืมเงินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนมา 4,000 บาทมาลงทุนซื้อปุ๋ยปลูกสับปะรดเมื่อครบกำหนดมีเงินไปชำระ 4,000 บาทขอบคุณโครงการนี้ที่แก้ไขปัญหาความยากจนขอบคุณค่ะ
ชื่อนางสาวสมพิษแซ่อึ้งนะคะ ได้ยืมเงินกขคจไป 5,000 บาท ไปปลูกสับปะรด ขอบคุณโครงการที่ให้ยืมเงินกขคจค่ะ
ดิฉันนางสมหมายวงสุวรรณค่ะ ได้เข้ายืมเงินกับโครงการกขคจ เพื่อนำเงินมาปลูกชะอมค่ะ แล้วก็ปลูกพริก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเยาวรัตน์แน่นหนานะคะ ได้ยืมเงินกขคจจำนวนเงิน 10,000 บาท มาลงทุนเพาะเห็ดเงินที่ยืมมาได้นำมาซื้ออุปกรณ์ในการทำเห็ดค่ะ มีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้น เป็นเงินที่ยืมมาแบบไม่มีดอกเบี้ยมีรายได้ โดยที่ทำเห็ดแล้วไม่ต้องไปยืมเงินนอกระบบที่มีดอกเบี้ย แล้วก็สามารถคืนเงินกขคจได้ตรงตามกำหนดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโครงการกขคจที่ได้ให้ยืมเงินมาทำโครงการเกษตรกรให้ปลูกได้มีเงินหมุนเวียนใช้ขอขอบคุณมากเลยค่ะ
กขคจ 208,000 บ้านหนองยายหมาเป็นเงินที่ปลอดดอกเบี้ยให้ชาวบ้านขยายกิจการขอขอบคุณพัฒนาชุมชนอำเภอเกาะจันทร์เป็นอย่างมากที่ดำเนินการขอบคุณครับ
การดำเนินงานจะพบว่าผลสำเร็จในการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ.บ้านหนองยายหมาด มีการดำเนินงานดังนี้ คณะกรรมการที่มีการบริหารงานอย่างเป็นระบบ คณะกรรมการมาจากการแต่งตั้ง และมีวาระการดำรงตำแหน่งที่ชัดเจน เกิดการมีส่วนร่วมของสมาชิก โดยมีการเสนอชื่อในที่ประชุม สมาชิกให้ความเห็นชอบในการเลือกตั้งคณะกรรมการ คณะกรรมการมีการแบ่งภารกิจตามหน้าที่ชัดเจน ซึ่งคณะกรรมการสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดี มีการจัดทำบัญชีและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน สามารถตรวจสอบได้ ดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาล ถูกต้อง โปร่งใสตรวจสอบได้ ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด ปัจจุบันในหมู่บ้านหนองยายหมาด มีทุนในการประกอบอาชีพ โดยไม่มีดอกเบี้ย สามารถสร้างงาน สร้างรายได้ ทำให้มีคุณภาพชีวิตของประชาชนที่ดีขึ้น